ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามานี่มารีวิว จักล้อนี่ สิบสองล้อโอ้สิบสองล้อเราที่เลี้ยวมา ผมก็อยากได้แท้รถรุ่นนี้ครับ ถ้าได้รุ่นนี้มาแจ้แมคโครก็ดีมาแล่นดับก็ดี ยางหัวนี่ก็ไปได้นี่ สิบสองล้อโอ้เพิ่นดัดแปลงเฮ็ดบ่ฮะ เอาสิบล้อรุ่นนี้สิบสองล้อ แย่สิบล้อนี่ดีปะยัง โอ้แจแมคโคร โอ้ยคืองามนะวะจวด จวดจวดจวดสิบสองล้อ มาตรฐาน บ่ฮ้อนบ่บ่มีแอร์บ่มียังไง เอาฝีมือขั้นเทพมาแล้วมาแล้ว เครื่องเท่าไหร่น้อนี่เดี๋ยวจะถามเราก่อน ของแท้ครับของแท้ จวดมาแล้วอีซูซุ อีซูซุจวด ถอยเข้ามาจวดจวด เอา พูดอยู่คนเราฟังในนี่เอามาถามเราก่อน ป้า เครื่องเท่าไหร่นี่
สามแปดครับ
เครื่องสามแปดโอ้ถ่ายยูทูบจะหน่อยก่อนข่อยมามักแต่ข่อยอยากเอาไปแจ้แมคโครไหม
พ่อกับเคยเคย
แมคโครข่อยมันมีสิบล้อนะ อันนี้มันแจ้ดีได้เนาะ
สิบสองครับ
แพงบ่เอามา
โอ้ยต้องทำ
อันนี้เพิ่นยัดใส่ไหมคือมาเดิมๆ
อันนี้ เราไปซื้อ เราไปซื้อมาจังสี่ครับ
โอ้ซื้อมาแบบนี้ได้เจ้
ครับ เราเพิ่ง
สามสามเท่าไหร่ก่อนสาม
เครื่องสามแปด
สามแปด
แปด
โอ้มาตรฐานแล่น้ำกันยาขั้นมานี่
วันนี้เรียนสอง
เออ
สองไปสอบ
เออผมเพิ่งสอบไม่โค้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งได้ตัก เพิ่งจะได้ทำงาน นี่ผมผมตักมาได้สี่เมื่อตักมาสามปีเลยเฮ็ดอยู่นี่ ของเสียนี่เราเพิ่งมามาจากโคราชว่านั่น
ครับ
เอามาจากโคราชคือกันเด้
แมนครับแมน
เอามาล่าเงินล้านคือกันละ
อยู่นี่มาจาก
พุทธได้ยังได้เด้
ครับ
นี่เราจะได้ส่งงานจะเคลียร์ตรงนี้
ครับ สองหมื่นชิวครับตรง
เออคือกันนั่นละ พุทธไปเรื่อยๆเขาก็ได้คือเขา
ใกล้แล้วล่ะครับ
เออใกล้แล้วพุทธ
ใกล้แล้ว
พุทธถอยก็ได้แล้ว
ครับ
เออแล้วต้องได้ระดับเด้ใกล้แล้ว แต่ว่าเครื่องเครื่องนี่ติดดำ บักข้างล่างเสียกแข็งอีกโอ้ยข่อยยอม
นี่แล้ว <laughs> จังหวะยังสิ
แข็งเป็นนายเลย
ไอ้
บ้านอยู่โคราชคือกันบ่
หมอครับผมอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ
เอาเจ้าอยู่ใส่
ผมอยู่ ไม่เรียน
แย่เอาบ่ไก่ตัวนั้นมา แต่พะยืนเนาะบ้านใกล้ๆกันละผมอยู่บ้านวานี่ เป็นสารวัตรอยู่นี่ล่ะเฮ็ด
นี่คันนี้แห้ง
ใกล้ๆนี่ขั้นนี้แห้งมาไทยรีวิวเราแล้วรอบนึง พอได้พ่อของเจ้ามันหลายล้อนะ พอได้ลงมาไทย
คันนี้นี่ คันนี้ก็แต่งให้แข้งด้วย
แย่ปวด
แม่นี่หูรับตั้งไปเหรอ
ว้ายเราแห้งแล้วขั้นเหนียวเราถอยเขาซื้อนี่เด้
แต่คันเร่งค่อยๆส่งตรงตรงไปกัน
โอ้ย แต่ว่าเราบ่มีสิบสองล้อ เอารถสายแรงนี่นี่คน สายแรงสายแข็งเอา ผู้ใดไม่เฮ็ดอยู่แจ้งนี่รถเพ่มัด เพราะว่าเป็นงานขุด ลอกขุดคน ไปแล้วเอา แล่นสองคันสามคัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จวดจวดเอา ไปแล้วท่านนี่ควนไงปุ๊บโอ้ รถจะไหนมีควน โทษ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  ควน มักแต่มันควนดำวะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้รถแห้งเว้ย มักแต่มันควนดำไหม มักแต่มันควนดำว่ะ ผมมักแต่รถคันนี้มันควนดำแต่ควนดำผมดีใจไหม ของผมควนขาวนี่ปวดหัวเลยเด้ อันควนขาวนี่แหวนหลวมเนาะอันนี้ควนดำมักแท้ๆว่ะ ฮะ เนี่ยเนี่ยมันควนดำดีของแท้ เลยพ่อเพราะงั้นนั่นสิบสองล้อแม่โอ้ยข่อยไม่อยากไปเฮ็ดเทรลเลอร์ข่อยแท้นอวันเนาะเทรลเลอร์ข่อยมันมี สิบล้อเนาะ ควนขาวเนี่ยปวดหัวเลยอันควนดำนี่ดีใจได้รถ มันบ่เพ่เด้เครื่องฟิตเอาคนน่ะ อีลงก็มาขั้นนี้ก็แรงแรง เมื่อครับนี่เมื่อนี้สามขั้นตั้งแต่ เออเอา โอ้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เทิงๆนี่ติดดำข้างล่าง เสียกแข็ง วันผมขุดกับบ่ลงเห็นบ่น่ะแข็งโอ้ยแข็งเป็นตะไน ห้องโอ้ยโอ้ยเนี่ย เสียงคนได้ล็อกง่ายก็ง่ายเด้ อืมล็อกยากก็ปวดหัว แล้วก็เฮ็ดคือเขาพอมันได้เฮ็ดแล้ว เอามาเอาเงินล้านตัว ไปคุยกับ คันนี้มักแต่มันควนดำนี่ล่ะ ฮะ ใส่ ช่องแก ไอ้หจกน้ำสีรุ่งเรืองไหม ห่างผมนี่ล่ะ แต่ว่ากดหจกแล้วก็จุดนอนหนูสระอาขึ้นน้ำสีรุ่งเรืองเลยนะ กดติดตามคนไลค์กดแชร์แต่เนาะ <laughs> มาทายวีร่าว่าง นึงนั้นหยุดซ่อมรถเด้ หลายมือมูเจ้าขุดได้ดินหลายแล้ว พอเรียนบ่เศร้าก็ได้หลาย นี่ละย่ามเบิกเงินมันยังได้ทีละ เป็นล้านมันยังสบาย เฒ่าแก่ยังรวยลูกน้องก็รวยคือเขา อันเฒ่าแก่รวยลูกน้องก็รวย เอา สายแข็งสายแรงไปแล้วปวด ปวด ปวด เอารถคันนี้สายแข็งสายแรง โอ้เราฟ้าท้ายออกแล้วมันยังพอได้ติด เฮ้บั่มบั่มมองหมด สิบล้อนี่ว่ามีแหนบหักเพราะว่ามันแข็งกว่าหกล้อหกล้อเฮานี่ แหนบหักนี่ผมก็ปวดหัวกัน เอา ท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจกน้ำสีโรงเรียน เอา โทรศัพท์งานเข้าแล้วมัน
เพิ่มอีกสองเนี่ยแรงขึ้นรถเบาไปเนี่ย เพิ่มอีกสองมันเบาโพด
มันเบาเตี้ย
เบาครับ
ว้าย ว้ายแสดงว่ามักหลายตัวนี่มันยังได้เบิกเงินเร็ว ฮะ
อันของเจ้าเนี่ย ยายสามถังมันได้กี่ร้อนน่ะมันน่ะ เจ้าเติมสองแล้วผมมาเติมหนึ่ง
อ่า ใส่หลายๆยังได้เบิกเงินเร็ว <laughs> โอ้มาจากโคราชได้เส้นได้เบิกจักเทียแม่นบ่
ยังครับ
เออผมก็เส้นได้เบิกถ้าเบิกพร้อมกัน มันยังได้ทีละล้านสองล้านบ่นะ
ได้เก็บ
เออ
แต่น้ำมันพี่เรียนพี่ตังเติมถึง
เออ เอาเส้นได้เบิกน้ำมันเตะ
ฮะ
เบิกน้ำมันไป
ว่าครับ
เอาคือบ่เบิก
โอ้เฮ้ยเขาจะไหนดูครับ
ถ้าเฮาบ่เบิกนี่สิบมื้อแต่ว่าต้องได้สองหมื่นคิวจังจังเบิกเงินได้ ถ้าบ่ครบเบิกบ่ได้เด้ ถ้าจังซั่นเฮาก็เบิกน้ำมันน้ำเจ้เราตัว เฮาก็บ่ได้เดือดร้อน
ป๋าเบิกน้ำมันให้เก็บ
เออ มันจังบ่ขาดทุน จังซั่นเฮาต้องเอาเงินทางอื่นมาหมุนเด้ผมเฮ็ดเบิ่งแล้วไปบ่รอด เมีย บ้านนี้ลูกน้องก็เบิกเงินใส่ซุมื้อเนาะมันก็ต้องให้เพิ่นเด้ เขาเจ้าที่ซื้อยาสูบแก้เราแก้หยังแม่นบ่ล่ะ ส่งให้เมียพร้อมจะได้แล้ว เอาฝากกดติดตามช่องน้ำเด้อ
ช่องไหนครับ
หจก เราก็นามสีรุ่งเรืองแหม อ่างผมนี่ละผมเฮ็ดเล่นไป <laughs> เอาป๋าเราคุยกันเพราะว่าเฮาเฒ่าแก่สายสายไงเนาะสายไงง่องคือกันละเอา ไปแล้วไปแล้ว คุยกับเมื่อเราว่าใส่ได้หลายยัง สิได้กำไรบ่นะดินแข็งกวดกวดคือกันเนาะ ไป มาฐานมาฐาน ตัวเอาไป มาจากโคราชโคราชมากหากินขอนแก่น ขอนแก่นหากินโคราชก็สลับฟันปลากันไป เอา อึ๊บ อีหลงนี่รถในตำนานนี่ ผู้ใดมีอีหลงนี่รวยมันครับเพราะว่ามันเป็นรถหาอยู่หากิน กว่า อึ๊บ ประมาณ สิบสี่เมื่อสิบห้าเมื่อใส่เอาเต็มเต็ม พอดินช่วงนี้มันแข็ง หนานี่เขาต้องเฮ็ดให้มีกำไรครับท่านผู้ชมเอ้ยผู้ใดสนใจการงานติดต่อสวเสียมเลยเด้อเบอร์โทรศูนย์แปดสาม สามห้าโอ้ ก็ดำคือกันเนี่ยเครื่องปิด นี่ครับปิดกับพานปิดให้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อึบอึบอึบ เอาม้วนปุ๊บ บ่นะสวเสียมก็ยุดแจพุ่นละ สวเสียมีแต่รถหกล้อ สิบล้อปล่อยมาแล้วเพราะว่ามันเมื่อย ต้องรับแต่งานใหญ่หกล้อเฮาก็เฮ็ดงานชาวบ้านแน่ งานกับตาหมากแน่ทุกงานเฮ็ดไป ปนกันไป เอาท่านผู้ชมเอ้ย บริเวณนี่ขุดติดกันนี่นี่เพิ่นมาขุดติดเฮาเฮาขุดไปแล้วล่ะ ป่านนี้เพิ่นก็ได้เก็บรายละเอียดเก็บ เอาวันนี้เจอกับ อีหลงครับเอา อีหลงในรถในตำนานครับ <coughs> ไปขุดที่ไหนถ้างานขุดลอกไม่มีอีหลงนี่ บ่ได้เงินครับเพราะว่าอีหลงนี่เจ้าตำนานนะนั่นก็ โกเบโก้รุ่นนี้ก็รุ่นประหยัดน้ำมันรุ่น ผ้าสางผ้ารวยของเฒ่าแก่แมคโครคนละคันหนึ่งจอดไว้ ผมผมจอดไว้หลายมือแล้วมือนี้ก็เลยมา รีวิวเพิ่นจังหน่อย มารีวิวเอา เจ้าอีหลงมาจากโคราช ไปมาถามป๋าเราเป็นไหน ตักได้เบิกเงินไปของผม คุณได้เบิกง่ายหรอกครับเดี๋ยวจักห้าล้าน จังที่เบิก เบิกรู้มันบ่ได้เพราะว่ามึงตอนนี้เฮาขุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขอให้งานผ่านก็ได้เงิน บ่ต้องไปเร่ง เพราะว่าเฮาหาเงิน กระตาหมากนำเด้ เงินเต็มกระเป๋าอยู่มันต้องหาหม้องอื่นนำอ๋อ เป็นไดเจ้า แห้งบ่แห้งก็แล่นจวดจวดอ๋อ <coughs> แล่นไก่เด้ไม่งานเจ้านี่แล่นไก่ ประมาณ โอ้ย ไปกลับ ไปกลับอย่างละโล ถึงบ่ประมาณโลกว่า งานขุดลอกไม่เกินรัศมีหนึ่งกิโล แต่เจ้านี่เพิ่นได้ขุดไก่ติดกับผมของผมกับขุดไก่คือกัน เพราะว่ามันขุดไก่หน้าไก่ผู้ใดมาไม่เพิ่นไปขุดไก่ แต่เขากินงานเนี่ยไปขุดไก่แต่เมื่อไรไปเอาขุดไก่ที่เขา ปวดโอ้ยพัดเก่งเลยว่ะ จวดจวดเอาดากแตกแล้ว ดากแตกแล้วลูกพี่ไปเลย เพิ่ม ได้จักคิว โอ้ เอ๊บ ถึงถึงถึง เจ้าในตำนาน เจ้าในตำนานเจ้าในตำนานไปแล้วไปแล้ว แดดลมลมตกแล้ว